มาคลิปนี้ครับ ว่าจะทำคลิปสั้นนะ แต่ คิดไปคิดมาเอาแม่งยาวๆเลยดีกว่า มันมีไอ้เด็กกระโปกสองคนนะครับ เนี่ยมาเม้นบอกว่าอันนี้ แท้ปลอมแท้ๆไม่ใช่ของแท้ครับ นี่นะ อันนี้ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูช่องแล้วหน่อย เนี่ยช่อง ไม่มีอะไรเลยกะโหลกกะลา ที่ผมทำเนี่ยเพราะว่า ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับ ไอ้ที่ผมเอามาติดลิงก์ขายเนี่ย <coughs> มันเป็นเบเบดแท้ แล้วก็ไอ้ตัวที่เอามาเล่นเนี่ยก็แท้ ของเทียมผมมีนะ ตัวก๊อปผมก็มี แต่อันเนี้ยแท้ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันแท้จริงหรือเปล่า เนี่ยตัวเดียวกันในคลิปนะครับ อันนี้มันเป็นคลิปสั้นเนี่ย ตัวเดียวกันเลยเนี่ย มาเดี๋ยวจะให้ดู ของแท้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ของแท้ ของแท้มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ มีคำว่าเบเบด เนี่ย Beyblade X อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีขีดขีด มีขีดขีดคือทิศทางที่มันหมุนน่ะ หมุนขวา นี่นะ แล้ว โลหะมันก็จะเป็น แบบผิวแบบด้านๆน่ะ อันนี้เป็นมือสองนะครับ ผมสั่งมือสองแยกเบมา มันจะมีแค่เบตัวบน ตัว ratchet กับบิดจะไม่มีมา นี่ของแท้ บิดก็แท้นะครับ นี่บิดแท้ เป็นหมุดข้างในไม่ใช่หัวน็อตนะ เป็นหมุดแล้วก็จะมี number มูจะเห็นป่ะนะ number อยู่ไหนวะ เดี๋ยว number มันจะปั๊มอยู่ มองไม่เห็นซะมั้ง มันอยู่มุมเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่มันจะมีเลข8อยู่ นี่เลข8อยู่ตรงนี้ นี่แหละคือ number มันจะมีรหัสอยู่ตรงบิดมันนะจะมีรหัส แล้วก็ข้างในก็จะเป็นหมุด ไม่ใช่หัวน็อตนะครับ บิดไปแล้ว ต่อไป ก็จะเป็น ratchet ratchet ก็จะเป็น งานของเวียดนามนะครับ นี่ อุ้ย มันจะเขียนว่าโทมี่เวียดนาม นี่แหละครับ ratchet แท้ แล้วก็ตัวน็อตจะเป็นสามแฉก แท้นะ ไอ้หนู ก่อนจะพิมพ์อะไรก็แหกตาดูด้วย นี่ครับ เบแท้ที่ให้ดู นี่ข้างในจะไม่ใช่น็อตนะครับ แต่ตัวที่เป็นน็อตก็มีนะ ตัวที่เป็นน็อตจะเป็นน็อตสามแฉก แต่ตัวนี้มันจะเป็นหมุดยึด เนี่ยหมุดยึดแล้วก็จะมี number อยู่ มีรหัสอยู่ นี่รหัสอยู่งี้ เดี๋ยวเลขอะไรวะเนี่ย เลข1เลขตัว I นี่ว่า I 23นะครับ I 23ตรงเนี้ย นี่ครับ แท้นะ ไม่ใช่มาเม้นแบบมั่วซั่ว สงสัยเหงา ดูแล้วน่าจะเหงา นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็น UX นี่ครับ UX มันจะเป็นน็อตนะ เนี่ยแท้จากกล่องเลย เนี่ยบิดก็จะเป็นหมุดยึด แล้วก็จะมีรหัสเหมือนเดิม รหัสอยู่ข้างล่าง A น่าจะ A5 มั้ง น่าใช่นะ A5 ของแท้มันจะมีรหัสทุกชิ้นครับ บิดเขียนว่า A5 อยู่ตรงมุมเนี่ย นี่ A5 แล้วก็ได้เชดเหมือนเดิม เวียดนาม นี่เวียดนาม โทมี่ ก่อนจะเม้นอะไรอ่ะ ดูดีๆก่อนครับ อ้าว อันนี้เป็นหมุดนี่หว่า นี่หมุด เป็นหมุดยึด แล้วก็มีรหัสเหมือนเดิม นู่นรหัสไปปั๊มอยู่ข้างใน A7 มันจะมีรหัสหมด A7 นี่ก็แท้ครับ แท้ มันจะเป็นเขียนว่า Beyblade X แล้วก็มีลูกศร G มันจะไม่มี BX ไม่มีอะไรที่มันนอกเหนือจากเนี้ย มาเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ตัวที่เป็นน็อต ดูเต่าขนองครับ ตัวนี้เต่าขนองครบรอบ 25 ปี เนี่ย ไม่กินเวียดนามนะครับ นี่เต่าขนอง โทมี่เวียดนาม แล้วก็ตัวเบมันเนี่ยจะเป็นน็อต น็อต3แฉก4ตัว อันนี้ก็มีรหัสเหมือนเดิมนะครับ ทุกชิ้นมันจะมีรหัสหมด ถ้าเป็นของแท้ อันนี้ J24 นี่แล้วก็ตัวชิป อันนี้ชิปมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะไม่มี คำว่า Beyblade X เพราะมันเป็นรุ่น 25 ปี มันจะทำเลียนแบบตัวเก่าๆ ตัวสมัยก่อนนู่นนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่นาน เจอ เด็กเพิ่งเกิด มันมาเม้นแบบมั่วตัวมันก็ต้อง ให้ดูซะหน่อย ว่า มันผิดมันถูกยังไง มันเทียม มันปลอมยังไงวะ กูก็สงสัยเหมือนกัน มึงมีลูกตาดูหรือเปล่า ของเทียมมีนะ แต่ขี้เกียจเอามาให้ดู เคยทำคลิปไปแล้วของเทียมอะ เคยเปรียบเทียบไปแล้วด้วย อันนี้มันอยู่ในคลิปสั้นไง ก็เลย ทำให้มัน ดูแบบชัดๆเต็มตาสักที เนี่ย อันนี้ก็มือสองนะ ผมสั่งมือสองเฉพาะเบมา เหล็กมันจะไม่เงาครับ เนี่ยเหล็กมันจะไม่เงา มันจะแบบด้านๆแบบเนี้ย ถ้าเป็นของแท้ นอกจากมันจะเคลือบแลกเกอร์มา เนี่ยอันนี้เคลือบแลกเกอร์มา ถึงมันจะเคลือบมามันก็ไม่เงานะครับ มันจะ มันๆเลื่อมๆนิดๆ มันจะไม่เงาแบบเหมือนโครเมียมอ่ะ นี่แหละคือของแท้ นะ ไอ้หนู เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ